สวัสดีค่ะทุกคน ทุกคนยังจำข่าวเมื่อประมาณสักสองเดือนที่แล้วเกี่ยวกับภารกิจการนำส่งหัวใจดวงที่หนึ่งร้อยได้ไหมคะ เป็นภารกิจของตำรวจจราจรโครงการพระราชดำริ ซึ่งหัวใจดวงนี้ถูกส่งมาจากจังหวัดพิษณุโลกผ่านทางเครื่องบิน แล้วก็มาลงที่สนามบินดอนเมือง เพื่อที่จะนำส่งให้ผู้ที่รอรับอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราช ซึ่งหัวใจที่ได้รับการผ่าออกมาที่โรงพยาบาลที่พิษณุโลกเนี่ยมีเวลาอยู่ได้แค่สี่ชั่วโมงเท่านั้น ซึ่งถ้าดูจากระยะทางบวกกับการจราจรอันติดขัดของกรุงเทพแล้วเนี่ย ภารกิจนี้แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ แถมยังมีเหตุการณ์เครื่องบิน delay อีก กว่าจะมาถึงสนามบินดอนเมืองเนี่ยก็เหลือเวลาเพียงแค่ สี่สิบ นาทีเท่านั้นเอง ในการนำส่งให้โรงพยาบาลศิริราช ซึ่งถ้าใช้รถพยาบาลปกติเกิน สี่สิบ นาทีแน่นอน ก็เลยต้องเปลี่ยนแผนใหม่ โดยตำรวจจราจรทางหลวงร่วมกับตำรวจในโครงการพระราชดำริ ประสานงานกับตำรวจจราจรในท้องที่ เปิดไซเรนนำทาง เคลียร์ทางให้ไปจนถึงโรงพยาบาลศิริราช ใช้เวลาทั้งหมดเพียงแค่ สิบแปด นาทีเท่านั้นเอง ซึ่งภารกิจก็ยังไม่จบนะคะ ยังมีเวลาเหลืออีกแค่ สิบ นาทีในการนำส่งหัวใจขึ้นไปบนตึกโรงพยาบาล เจ้าหน้าที่ก็วิ่งกันเต็มที่เลย เพื่อจะส่งมอบหัวใจให้ถึงมือแพทย์ในห้องผ่าตัด ช่วยต่อชีวิตผู้ป่วยที่รอรับบริจาคหัวใจได้อย่างทันเวลา ซึ่งข่าวนี้เองก็ได้เข้าถึงหูเพื่อนบ้านเราอย่างประเทศอินโดนีเซียค่ะ ซึ่งก็มีผู้ใช้ X คนหนึ่งเอาคลิปภารกิจนี้ไปลง โดยเขาก็ได้ตั้งแคปชั่นว่านี่คือการประสานงานของภารกิจหนึ่งในการส่งมอบหัวใจ จากผู้บริจาคให้กับตำรวจและรถพยาบาล ส่งให้กับโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในประเทศไทย พวกเราอินโดนีเซียยังคงห่างไกลจากความสำเร็จในการบรรลุภารกิจแบบนี้ ซึ่งก็เหมือนจะเป็นการชมประเทศไทยบวกๆไปกับการเสียดสีประเทศตัวเองอยู่เหมือนกัน ซึ่งคลิปในโพสต์ของเขาก็มียอดวิวถึงหนึ่งล้านเจ็ดแสนวิวเลยค่ะ ซึ่งก็เป็นยอดวิวที่ค่อนข้างสูงมากเลย ซึ่งก็แน่นอนว่ามีชาวอินโดนีเซียจำนวนไม่น้อยเลยที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นในคลิปนี้ แอดก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเขามีมุมมองต่อเรื่องนี้ว่ายังไงกันบ้างนะ คนแรกก็บอกว่าชีวิตของคนไทยมีราคามากกว่าชีวิตของคนที่นี่ คนต่อไปก็มาตอบกลับคนเมื่อกี้ว่าดูเหมือนจะเป็นแบบนั้นนะ ในอดีตเคยมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอินโดนีเซียแล้วก็เกิดขึ้นในประเทศไทยพร้อมๆกัน ในประเทศไทยมีกลุ่มเด็กวัยรุ่นติดอยู่ในถ้ำ ทุกคนพยายามช่วยเหลือพวกเขาจนทั่วโลกสนใจ ในขณะเดียวกันที่ทะเลสาบโทบาของอินโดนีเซีย เรือขนาดใหญ่จมลงเนื่องจากความจุที่มากเกินไป พวกลูกเรือเฟอร์รี่ที่เห็นเหตุการณ์เลือกที่จะอยู่ห่างๆแทนที่จะให้ความช่วยเหลือ คนต่อไปนะคะ เรายังล้าหลังมากเมื่อเทียบกับประเทศไทย หวังว่าพวกเราจะให้ความสำคัญกับปัญหาสุขภาพกันมากขึ้นนะ คนต่อไปก็บอกว่าสิ่งสำคัญก็คือความเอาใจใส่ วินัย แล้วก็ความรับผิดชอบ คนต่อไปก็มาประชดประชันว่าถ้าเป็นที่อินโดนีเซียจะแวะกินข้าวก่อน คนต่อไปถ้าเป็นที่นี่หัวใจนั้นน่ะจะถูกแทนที่ด้วยหัวใจวัว ในขณะที่หัวใจดวงเดิมที่ถูกบริจาคมาจะถูกขายให้เจ้าหน้าที่ที่ทุจริต คนต่อไปก็บอกว่าน่าเสียดายที่สิ่งแบบนี้จะเกิดขึ้นที่ต่างประเทศเท่านั้นแหละ คนต่อไป ฉันยังคงจำเหตุการณ์วุ่นวายที่สายการบินสิงคโปร์เปลี่ยนเส้นทางไปกรุงเทพแบบกระทันหันได้ เจ้าหน้าที่กู้ภัยทั้งหมด ตำรวจ แพทย์ แล้วก็รถพยาบาล ต่างก็เตรียมพร้อมกันอยู่ที่ด้านข้างของเครื่องบินแล้ว นั่นสินะคะ เหตุการณ์เกี่ยวกับการแพทย์ของไทยโด่งดังหลายเหตุการณ์แล้วเหมือนกันนะเนี่ย คนต่อไปก็มาบ่นว่ายิ่งอายุมากขึ้นเท่าไหร่ ก็ยิ่งรู้สึกว่าอินโดนีเซียเนี่ยเหมาะจะเป็นที่พักผ่อนเท่านั้น ไม่ใช่ที่อยู่อาศัย คนต่อไปเราควรเรียนรู้จากประเทศอื่นที่พัฒนากว่าแบบนี้ คนต่อไปก็บอกว่านี่มันข่าวปลอม เดิมทีแล้วเป็นคลิปของตำรวจอินโดนีเซีย แค่แต่งตัวเป็นตำรวจไทยเท่านั้นเอง คุณพี่จะเอาฮาไปไหนคะเนี่ย คนต่อไปนะคะ ถ้าเป็นที่นี่ถ้ามีรถพยาบาลผ่านมาก็ไม่มีใครหลีกทาง เพราะบางทีรถพยาบาลที่นี่ก็เนียนเปิดไซเรนเพื่อที่จะทำความเร็วเท่านั้น ดังนั้นผู้คนก็เลยสับสนว่านี่มันฉุกเฉินจริงๆ หรือว่าฉุกเฉินปลอมกันแน่ คนต่อไปนะคะ อินโดนีเซียกับไทยน่ะมันเทียบกันไม่ติดเลย พวกเราเทียบได้กับติมอร์เลสเตเท่านั้นแหละ คนต่อไป การประสานงานของไทยน่ะเจ๋งมากเลย หวังว่ามันจะเป็นแรงบันดาลใจให้อินโดนีเซียพัฒนาให้มันดียิ่งขึ้นไปอีก คนต่อไปก็มาบอกว่าประเทศไทยยังด้อยกว่าอินเดียเยอะ พร้อมแนบคลิปนี้มาด้วย อืม โอเค ยอมก็ได้ คนต่อไปก็มาประชดอีกแล้วว่า ถ้าเป็นอินโดนีเซียคุณต้องกลับมากรอกแบบฟอร์มให้ครบสิบแผ่นก่อน คนต่อไปในอินโดนีเซียเพิ่งจะมีการปลูกถ่ายหัวใจได้เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นี้เอง ยังห่างชั้นกับประเทศไทยเยอะ ขอให้บ้านเมืองเราดีขึ้น ไม่โดนโกงกินด้วยเถอะ คนต่อไปในอินโดนีเซียยังยุ่งเรื่องแบ่งเค้กกันอยู่เลย ให้ตายเถอะฉันรักประเทศไทยจริงๆ คนต่อไปนะคะ ในประเทศโคโนฮะนี่ ตำรวจมีไว้คุ้มกันเฉพาะคนบางคนเท่านั้น ว่าแต่ไอ้คำว่าประเทศโคโนฮะเนี่ยมันแปลว่าอะไรคะ เห็นหลายๆคนที่จะมาประชดประชันประเทศตัวเองเนี่ยก็มักจะใช้คำว่าประเทศโคโนฮะตลอดเลย คนต่อไปประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วจริงๆนะ ถ้าพวกคุณยอมรับอะ คนต่อไปก็มาถามว่าทำไมไม่เอาหัวใจจากผู้บริจาคในโรงพยาบาลเดียวกันล่ะ คนต่อไปก็มาตอบกลับคอมเมนต์ของคนเมื่อกี้นะคะ หนึ่งก็คือมันคือหัวใจ อวัยวะสำคัญอย่างหัวใจน่ะมันหายากมากแล้วก็มีคิวยาวด้วย สองก็คือเรื่องของเวลา เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะสามารถรอการรับบริจาคได้นานแค่ไหน สามก็คือสถานที่ การบริจาคหัวใจสามารถทำได้ หากมีผู้บริจาคเสียชีวิต ไม่มีใครรู้เรื่องความตาย ไม่รู้หรอกว่าใครจะตายที่ไหน ข้อที่สี่ การดำเนินงาน การผ่าตัดหัวใจเนี่ยเป็นการผ่าตัดที่ยากนะ เนื่องจากอวัยวะต้องสดและเหมาะสมกับการทำงานด้วย ห้า การค้นหาผู้บริจาคซึ่งยากที่สุดเลย โดยปกติแล้วไม่ค่อยมีใครอยากจะบริจาคหัวใจกันหรอก ส่วนใหญ่จะได้รับบริจาคจากผู้ที่เป็นโรค เอ็ม ดี หรือว่าโรคที่เกี่ยวกับกล้ามเนื้อนะคะ ซึ่งกล้ามเนื้อของหัวใจยังคงทำงานได้อยู่ ดังนั้นต้องทำการเคลื่อนย้ายอวัยวะอย่างรวดเร็วเพื่อที่จะยังใช้งานอยู่ได้ ข้อที่หก มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น การที่จะหาผู้บริจาคหัวใจมันไม่ได้ง่ายเหมือนการหาคะน้าในสวนผัก ขอบคุณ คนต่อไปก็มาบ่นประเทศตัวเองว่าประชาชนหรือผู้ป่วยอะไรทำนองนี้ควรได้รับสิทธิพิเศษบนทางหลวง ไม่ใช่จากเจ้าหน้าที่ที่ต้องการเดินทางโดยรถยนต์ แล้วก็ต้องมีรถนำขบวน แบบนั้นทำให้รถติดมากขึ้นไปอีก คนต่อไปก็มาตอบกลับคอมเมนต์เมื่อกี้ว่า ก็คนประเทศนี้ประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวมุสลิม สิ่งสำคัญที่สุดก็คือรถพยาบาล รถพยาบาลที่เนี่ยวิ่งเพื่อขนคนตายเร็วกว่าวิ่งเพื่อขนคนเป็นซะอีก คนสุดท้ายก็มาประชดว่าในอินโดนีเซียเจ้าหน้าที่มีไว้เพื่อสร้างปัญหาให้กับประชาชนโดยเฉพาะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับมุมมองของชาวอินโดนีเซียที่มีต่อการทำงานของเจ้าหน้าที่ในประเทศเรา ซึ่งคุณเจ้าหน้าที่เองก็ไม่ได้ว่าทำแค่ครั้งเดียวนะคะ ก่อนหน้านี้แอดก็เคยเห็นคุณตำรวจขับรถนำทางให้กับรถพยาบาลที่ขนส่งเด็กน้อย ที่เป็นผู้ป่วยจากสปป.ลาวเข้ามารักษาในกรุงเทพได้อย่างทันเวลาเหมือนกัน คุณเจ้าหน้าที่ทุกคนทำให้คนไทยภูมิใจนะคะ ก่อนปิดคลิปแอดฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์คุยกันใหม่นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ topic หน้า สวัสดีจ้า